อ่ะมาพบกันในช่วงนี้นะครับใน Seoul Inside ติดตามกับพัดใน Seoul Inside ครับ
นะครับพัคยองนะครับจากวง Block B นะครับล่าสุดนี้ก็ได้มาเป็นทูตนะครับของสภากาชาดของที่เกาหลีครับ แรปเปอร์หนุ่มหน้าใสนะครับพัคยองแห่งวง Block B ได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตกิตติมศักดิ์นะครับของ Red Cross Youth ของเกาหลีครับซึ่งก็เป็นองค์กรที่สนับสนุนให้เยาวชนเข้าร่วมในการทำดีในด้านต่างๆภายใต้โครงการของสภากาชาดโดยเขาเนี่ยนะครับก็ได้มีหน้าที่ช่วยในการประชาสัมพันธ์โครงการขององค์กรทั้งในและต่างประเทศครับโดยพัคยองนะครับได้เผยว่าเขาอยากที่จะเป็นสมาชิกของ Red Cross Youth เนี่ยนะครับมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วแต่ว่าตอนนั้นคุณแม่ก็ยังไม่อนุญาตให้มาเข้าร่วมโครงการแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้โตมากขึ้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นทูตประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับ นักร้องหนุ่มคนนี้นะครับวัย ยี่สิบสาม ปีก็ได้กล่าวในพิธีรับตำแหน่งว่าเขาจะตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการโปรโมทโครงการของ Red Cross Youth นะครับระหว่างที่เขาเดินสายแสดงคอนเสิร์ตไปยังที่ต่างๆตอนนี้พัคยองนะครับกำลังเตรียม comeback กับผลงานเพลงเดี่ยวนะครับที่ก็เตรียมปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกัน ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เมื่อก่อนหน้านี้ครับเขาก็ประสบความสำเร็จในการออกผลงานเดี่ยวกับซิงเกิล Ordinary Love เมื่อกันยายนย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วครับ
내 감정일까?
อาจจะเป็นแบบว่าขัดกับลุคเขาสักนิดนึงเพราะลุคเป็นแบบว่าแนวฮิปฮอป
ครับ
นะแต่ว่าก็มารับหน้าที่นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ก้าวหน้าแล้วกันนะครับในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ
ครับและนี่แหละครับคือ Seoul Inside นะครับ